สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราพาทุกท่านผู้ชมมาที่สนามรอยัลลาดกระบังมาดูกอล์ฟกระชับมิตร ระหว่างสื่อมวลชนสายกีฬากอล์ฟในวาระงานเลี้ยงขอบคุณสื่อมวลชนประจำปี 2568 ของบริษัทแปซิฟิค ลิงค์ กอล์ฟประเทศไทย จำกัด
สวัสดีค่ะ ดิฉันพราวนภัสจินดาพรพันธ์นะคะ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายของ Pacific Link ค่ะ Pacific Link Thailand เพิ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ Pacific Link Thailand เนี่ยเราทำเกี่ยวกับการดูแลสมาชิก นั่นหมายความว่าเป็นสมาชิกกับ Pacific Link ที่เดียวเหมือนเป็นสมาชิกกับสนามกอล์ฟทั่วประเทศไทย ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ นอกจากจะตีกอล์ฟที่ประเทศไทยณตอนนี้นะคะ 67 สนาม จะขึ้นถึง 100 สนามภายในสิ้นปีนี้ ยังสามารถที่จะ เล่นกอล์ฟในประเทศทั่วโลกอีกกว่า 50 ประเทศค่ะ เรามีสนามกอล์ฟที่เป็นพันธมิตรกว่า 1,000 สนามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้ามาของ Pacific Link ในประเทศไทยถือว่ามันเป็นเขาเรียกว่า มุมมองใหม่ของวงการกอล์ฟไทยเลยทีเดียว จากเดิมเนี่ยที่เราเป็น member เพียงแค่สนามเดียวตีได้สนามเดียว ตอนนี้ไม่ค่ะ เรารวมทุกอย่างไว้ที่เราเป็น member เพียงกับเราที่เดียวตีกอล์ฟ ได้ทุกที่และเป็นเสมือนสมาชิกของทุกสนามกว่า 67 สนามณตอนนี้นะคะ อย่าง TPC นะคะ อย่างของเอเวียงหรือแม้กระทั่งสนามที่จัดการแข่งขันอย่างเช่น The Master Ryder Cup LIV Golf นะคะ พวกนี้ค่ะสนามพวกนี้เราทุกปีเราจะมีจัดกรุ๊ปที่จะพาสมาชิกของเรา ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ หรือบริษัทใดๆก็แล้วแต่ที่อยากจะมีทริปพิเศษให้กับกลุ่ม Executive นะคะ บอกเราได้ว่า อย่างเช่นจะไปดูแสงเหนือ จะไปดูซาฟารีหรืออยากจะไปสัมผัสกับสนามกอล์ฟที่อย่าง Bubble Beach อย่างเงี้ยค่ะ มันยากมากที่จะทำการจองไปเองนะคะ แล้วก็จะไปเองโดยไม่มีพรรคพวกหรือไม่มีตัวแทนเนี่ย มันจะมีความเขาเรียกว่า มันต้องคิดอ่ะ ใช่ มันเข้าถึงยากค่ะ มันต้องคิด แต่ถ้าใช้บริการกับเราค่ะ เราจะมีทุกเดือน หรือว่าทุกเดือนจะมีกิจกรรม ทุกปีก็จะมีagenda ให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกของเราเลือกนะคะ ว่าคุณอยากจะไปเปิดประสบการณ์ที่ประเทศไหน สนามกอล์ฟใด สนาม อะไรที่คุณคิดว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องไปอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะโอ้ได้รับการตอบรับดีมาก อย่างแทบไม่น่าเชื่อค่ะ ตอนแรกเรายังคิดว่า เอ๊ะ นักกอล์ฟไทยเนี่ยเขารับไหมแพลตฟอร์มแบบนี้ แต่ไม่ใช่เลยหลังจากเขาใช้นะคะนี่ยกตัวอย่าง แรกๆเนี่ย Member รุ่นแรกนะคะ 40 Member แรกเนี่ย สมัครที่ 2 ปี ถัดจากนั้นผ่านมาอีก 2-3 เดือนอัปเกรดเป็น 5 ปีค่ะ แล้วไม่น่าเชื่อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย Corporate ก็คือบริษัทที่ทำธุรกิจในเมืองไทยเนี่ยนะคะ สมัครกับเราเป็นแบบ Lifetime Lifetime เนี่ยเราสตาร์ทที่ 2.4 ล้านนะคะ ไปปลายๆนิดหน่อยค่ะ แบบนี้ค่ะมันจะบอกแล้วเราว่า เอ้ย มันคุ้มค่ายังไง แล้วเราจะเติบโตแล้วอยู่ได้กับตลาดกอล์ฟแบบยั่งยืนประมาณไหน มันให้เขาเรียกว่าคุณค่ากับการเล่นกอล์ฟสนุกสนานยังไงแล้วคุ้มค่ายังไง ลูกค้าคนไทยแรกๆคนไทยเนี่ยอาจจะสงสัยนิดนึง จริงๆเราคุ้นเคยแหละในแพลตฟอร์มลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะสงสัยนิดนึง แล้วก็อาจจะมีตั้งคำถามในใจ แต่เมื่อเขาคนไทยนี่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า Data มันครบนะคะ แล้วการศึกษาหาข้อมูลของคนไทยเนี่ย เราเข้าถึงง่ายเขาเรียกว่าไอ้ global searching เนี่ยมันค่อนข้างง่ายเมื่อเรา search ไปแล้วละ Pacific Link ไม่ใช่เฉพาะที่ไทยแลนด์ค่ะ Pacific Link Korea ก็ยิ่งใหญ่พอสมควรที่นั่นเรามีสมาชิกกว่า 20,000 รายนะคะ สนามกอล์ฟที่เกาหลีเนี่ย 150 สนามเป็นพันธมิตรของเรา หรือแม้กระทั่งอีกกว่า 50 สนามของ ที่ญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกัน นักกอล์ฟคนไทยเมื่อเขาเห็นแบบนั้นเนี่ยค่ะคลายข้อสงสัยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองดูว่ามันจะยาก เอ้ย ไม่ใช่ เข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆ จาก 10 20 30 จนปัจจุบันนี้ขึ้นหลักร้อยแล้วค่ะ แค่เพียง 4 เดือน ต่างชาติ เอาจริงๆแล้วยังตลาดที่ Pacific Link เราทำเราจะเน้นตลาดคนไทย หรือผู้ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย มีต่างชาติเข้ามาไหมต่างชาติที่อาศัยแล้วก็ทำงานในเมืองไทย ก็มีมาบ้างอยู่ที่ประมาณ 20%ค่ะ ก็คาดหวังดูว่า หลังจาก Pacific Link Thailand อยู่ครบปีนะคะ เราคิดว่ามันน่าจะทำให้วงการกอล์ฟหรือนักกอล์ฟเนี่ยมีชีวิตชีวามากขึ้น แล้วก็ให้คุณค่าและให้ประโยชน์กับ ให้กิจกรรมพวกนี้ค่ะให้ประโยชน์กับนักกอล์ฟไทยมากขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะณ ประมาณกลางเดือนนี้นะคะ เราจะพาสมาชิกของเราไปมีเปิดประสบการณ์ที่ประเทศเกาหลีค่ะ ร่วมตีกอล์ฟกับ KLPGA ค่ะ ก็คือโปรเกาหลีนะคะ ในช่วงระหว่าง period ระหว่าง 15 ถึง 19 ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะฝาก Pacific Link Thailand นะคะ ฝากให้พิจารณาแล้วลองศึกษาดูว่า เรื่องของความคุ้มค่า แล้วลองดูว่าถ้าคุณเป็นสมาชิกของเราแล้วเนี่ย คุณได้สิทธิประโยชน์มากน้อยแค่ไหน ยังเชื่ออยู่นะคะว่าเมื่อคุณตัดสินใจเข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยค่ะ คุณจะต้องบอกต่ออย่างแน่นอนค่ะ
บริษัทแปซิฟิค ลิงค์ กอล์ฟ ประเทศไทย จำกัด เพื่อแสดงความขอบคุณสำหรับการสนับสนุน และความร่วมมือที่มีค่าในตลอดปีที่ผ่านมา โดยการพาออกรอบตีกอล์ฟที่สนามเดอะรอยัลกอล์ฟคันทรีคลับโดยมีมิสเตอร์ เจอรี่ เจีย ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CEO พร้อมด้วย พราวนภัสจินดาพรพันธ์ พึ่ง ผู้อำนวยการฝ่ายขาย บริษัทแปซิฟิค ลิงค์ กอล์ฟ ประเทศไทย จำกัดมาต้อนรับขับสู้อย่างเป็นกันเองบรรยากาศสนุกสนานสดชื่นเบิกบานสำราญใจ
ยา
พี่ตกน้ำตกท่าเอาลูกไปล้างตามระเบียบ
อ้าว อ้าว เอาครับมาดูครับหลุมนี้ พอเขียนว่ากอล์ฟก็ว่านะกอล์ฟเป็นโน่นเป็นนี่ตัวพอตัวเองตีบ้างเป็นไง โอ้โห hole in one ครับโอ้โห
ทรายค่ะ on the sand ใครทำได้
หลง hole in one hole in one ซ้าย
on green นะมันหมูหมู
แล้ว on เนี่ย
on ทรายอ่ะใครทำได้บ้าง
สุดยอด
ยิ่งถ้า on น้ำนี่นะโอ้
แล้วเนี่ยให้ไปทำงานในแดดนี้ไปไหม <laughs> ไม่ไปแล้วให้มาตีกอล์ฟ
ให้มาค่ะ
<laughs>
ตามนั้น
ยัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ยา
แล้วพัดอย่างนี้กูให้ต้นเห็นลายนี่หว่า ไม่ใช่ มันขึ้นนะ ถึงว่าไอ้ต้นจะได้ไก่ โด่งไปหน่อย จะใส่แม่งโด่ง โด่งเลยยักษ์
อาจารย์มาถึงครึ่งทางแล้วเป็นไงบ้าง
ดีสนามก็ดี เราก็ดี แต่ยังไม่มีเบอร์ดี้เลยพยายามอยู่
ครับไปซื้อที่ซุ้มอาจารย์
อย่าไปซื้อ <laughs> กินเอา
สวยมาก
โดนไม่ดีเลย
ตรงนี้ภาษากอล์ฟเขาเรียกอะไรครับ
ท็อปครับพี่ หายิงเบอร์ดี้พัดไม่ถึงอีก ได้จังเลยยิงเบอร์ดี้ออกโบกี้ ไอ้หอย
อาจารย์
ผู้ชาย
ดูรอยยิ้มเนี่ยอาจารย์ดูรอยยิ้มดูรอยยิ้มเนี่ย
คลิปเยอะ
ดู
ใช่
รอยยิ้มเนี่ยดูรอยยิ้ม
คลิปดีกว่าโอ้พัดแม่งทั้งมีทั้งขึ้นเลย
ของ
ไอ้จุฬาไง
ที่จุฬา
มีทางสมาคมครูผู้ปกครองอะไรเขาก็มานะ
เป็นไงครับฐานะเจ้าภาพเห็นนักกอล์ฟแล้วเป็นไงบ้างครับ
อะไรเรื่อย สภาพดี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยว พอดีนี่อยู่ในส่วนของดูแลลูกค้าค่ะ
เดวิด
ว่าจะขออนุญาตมาสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหม
ได้
อ่าอ่า
เอานี่เลยคนนี้นี่ดาราอ้อมแล้วอ้อมเปิดหน้าหน่อยสนามกอล์ฟ สนามดีมากครับสภาพดีกรีน ตกหยุดพัดวิ่งดีครับ เพียงแต่ว่าไม่ค่อยชินเลยกับ layout นะครับแต่ว่าก็โอเคครับโดยทั่วไปถือว่าดีมากครับ
ได้มีโอกาสมาเล่นที่นี่บ่อยๆไหมคะ
ครับจะพยายามมาครับ มันอยู่ที่กวนนะครับบางทีกวนเขาก็ไปทางนู้นเราก็ต้องไปตามเขาครับ แต่ว่าวันหลังจะมาครับครับครับ
ตอนเข้ามาบริการเราเป็นไงบ้างคะ
ดีครับ อาหารก็อร่อยครับวันนี้ กินข้าวกะเพราไปครับ ใช้ได้ครับขอบคุณครับทั้งหลายนะครับถ้าว่างก็มาเล่นที่นี่นะครับเขามีโปรแกรมนะครับวันธรรมดาราคาถูกด้วยครับไม่ลืมนะครับ
วันนี้นายเป็นไงบ้าง
นายน่ารักสุดๆเลยค่ะนายตีดี
ตีดีเพราะว่าอยู่ในแฟร์เวย์แคดดี้ไม่เหนื่อยถ้าไม่อยู่ในแฟร์เวย์แคดดี้มันไม่ไหวว่าเก็บไปซ้ายตีขวาวิ่ง
นายตีดีมากค่ะใจดี
อย่าลืมมาเล่นที่รอยัลลาดกระบัง
246ฝากด้วย
246หวยออกงวดนี้246หวยออกงวดนี้246หวยออกงวดนี้
อ้าวฝากอะไรถึง
ฝากให้นักกอล์ฟมาที่เดอะรอยัลลาดกระบังเยอะๆนะคะ
วันนี้มีดวงเฮงแคดดี้หมายเลข 264 แคดดี้ด็อกเตอร์จุฑาติงสพัฒน์ถูกหวยหวยออก 264 ถูกทั้ง 3 ตัวตรงและ โตด
ถูกลอตเตอรี่ครับ
ใช่ค่ะ วันนี้วันดีค่ะ
นายบอกให้ซื้อ บอกหวยออก
246ถูกตรงๆเลยค่ะ
เท่าไหร่
หลัง246
พร้อมทั้งคำกล่าวเกินจริงจากสื่อมวลชนทุกแขนงทั้งสื่อทีวีสื่อวิทยุหนังสือพิมพ์และสื่อออนไลน์หลัง
แปซิฟิกลิงก์สำหรับแมตช์ thank press วันนี้นะครับ อากาศดีหวังว่าเราจะเล่นจบ 18 หลุม
คุณเจ้าภาพครับ มีความสุขมาก อากาศไม่ร้อน สภาพสนามเยี่ยมครับ
วันนี้สกอร์ยังไงครับ
ก็ไม่ได้คาดหวังครับ
หรือตามใบหน้าแคดดี้ป่ะ
แคดดี้โชว์ซิ
เนี่ยโอ้ตอนนี้สกอร์ดี
อ่าฮะ
ขอบคุณครับ ต้อนรับได้ดีจริงๆครับผม
วันนี้ยังไงสกอร์
ประทับใจมากนะฮะ
วันนี้สกอร์ก็
แล้วก็ตามวัยสวเลยครับผม
ตามใบหน้าแคดดี้ป่ะ
ตามใบหน้าแคดดี้แล้วก็ตามอายุด้วยครับ
โอ้โห สวัสดีครับเพราะปกติเนี่ย ถ้าไม่มีกอล์ฟไม่ออกนะ
โอ้ยอย่าว่าหนู
ตรงทำงานไม่รู้ตีกอล์ฟอย่างเดียว ขอบคุณเจ้าภาพก็ได้
ขอบคุณค่ะที่เชิญมาวันนี้นะคะที่ให้เกียรติพวกเราได้มาตีสนามดีๆวันนี้ จะนำเสนอข่าวดีๆค่ะ
สกอร์เป็นไงบ้างครับ
สกอร์ไม่ต้องพูดถึงค่ะ
เนี่ยเห็นน้ำอ่ะ
น้ำค่ะ ล้างลูกค่ะลูกสกปรกค่ะ ต้องล้างลูกหน่อยนะคะ
ขอบคุณเจ้าภาพไว้หน่อยครับ
ขอบคุณครับเจ้าภาพนะได้มาเล่นสนามดีนะโอเค เดี๋ยวกวนเราจะออกแล้วเป็นกวนที่3
ตามสภาพ ตาม Facebook พี่อะ
เหมือนเดิมเลยยังไม่หลุมนี้เป็นไงครับ
เราลองดูลูกกอล์ฟพี่
ขอโทษครับเอาเสียงนุ่มๆหน่อยครับวันนี้ขอบคุณเจ้าภาพหน่อยครับ
ขอบพระคุณเจ้าภาพนะครับ Pacific Link ที่ทำให้พวกเราได้มีโอกาสมาร่วมเล่นแล้วก็ร่วมสนุก แล้วก็ฉลองครบรอบของ Pacific Link ครับ
เอาครับใช้เสียงภาคหน่อยครับหลุมนี้เป็นไงครับ
หนึ่งนี่น่าจะเป็นทางสี่นะครับน้ำขวาตอนนี้กำลังปรึกษาทางแคดดี้อยู่ครับ มั่นใจแล้วโอ้สวยมากครับ เยี่ยมเลยต้องมีเสียงโฟตามมาด้วย
ซ้อมนายเป็นไงบ้างวันนี้
ดีค่ะ
ใจดีค่ะ ส่วนใหญ่จะได้เน้นลูกค้าที่ใจดีค่ะ เป็นกันเองค่ะพี่ไม่ซีเรียสคือคลื้นอะไรแบบนี้ค่ะ
เลยครับขอบคุณเจ้าภาพมาหน่อยครับ
ขอบคุณครับที่วันนี้ได้ประกาศมาเล่นที่สนามรอยัลลาดกระบังครับสนามสวยนะครับ แล้วก็กรีนดีนะครับ
เจ้าภาพแปซิฟิกเหรอครับ
พัดวิ่ง
เจ้าภาพแปซิฟิกเหรอครับ
แปซิฟิกก็จัดได้ดีนะครับอีกหน่อยคงจะเป็นสมาชิกหน่อยมีสนามเล่นเยอะดีครับ
ขอบคุณเจ้าภาพหน่อยครับ ขอบคุณแปซิฟิกนะครับ
ขอบคุณแปซิฟิกนะคะ ตอนนี้ยังไม่เห็นหน้าเห็นตานะคะ เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวจะโชว์หน้าตานะคะขอบคุณว่า
นี่ ขอบคุณแปซิฟิกนะครับ
ขอบคุณครับ สนุกมากวันนี้โชคดีไม่มีฝนเลยอากาศเยี่ยมมาก แดดก็ไม่ร้อน ขอบคุณครับ
แถมแคดดี้ถูกไหม
แคดดี้กวนนี้ถูกหวยด้วย300,000
เอา246 246
246วันนี้
วันนี้เจอลักกี้เจอนายดีได้ถูกหวยตรงๆ ขอบคุณนะคะ
แก้บนโดยการไม่เอาทิปจากนายใช่ป่ะ
เป็นทิปลักกี้
เอ้ย ลักกี้ต้อง1,000อาจารย์
ใช่ใช่ ไม่ถึง
เดินสนามหน้าครับบ๊ายบายครับ
โอเคครับ
จากนั้นก็มีงานเลี้ยงอย่างสนุกสนาน ผลการแข่งขันคือฝ่ายสีน้ำเงินชนะพร้อมงานเลี้ยงอันอบอุ่น
สีน้ำเงินค่ะ เริ่มจากสมาชิกในที่ 96% นะคะ คุณเจอรี่คุณสุรชัย เยี่ยมยอด